สวัสดีครับ เป่งอ้านแชนแนลกลับมาแล้วครับ วันนี้เรามารู้จักประเทพเจ้าเหลงกวนไต่เต หรืออ๋องเทียนกุล ราชเลขาขององค์หยกอ๋องส่งเตกันครับ เหลงกวนไต่เต หรือ อ๋องเทียนกุล หรือหวางเทียนจิ้น เป็นเทพเซียนอีกองค์หนึ่งที่มีผู้ให้ความเคารพมาก โดยเหตุที่เป็นเทพเซียนที่มีหน้าที่ต้องเฝ้าประตูบนยอดเขาคุนลุ้นทางทิศตะวันตกที่จะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ นามเดิมของท่านคือเอิ้นแซ่อ๋องหรือแซ่หวาง บางตำนานว่าชื่อมิ่งหลูแซ่หวาง ถือกำเนิดเมื่อวันขึ้น 16 ค่ำเดือน 6 ท่านเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในลัทธิเต๋ามาก มีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์ซ่ง สมัยเด็กได้ศึกษาวิชาเวทมนต์กับอาจารย์สำนักลัทธิเต๋าชื่อ หลินหลิงซู ความสามารถพิเศษคือการเล่นกับไฟ การพ่นไฟ อมไฟ เมื่อได้ล่วงลับไปแล้ว องค์หยกอ๋องทรงเตจึงได้พระราชทานนามให้ว่า อิ่วซูหัวฟุเทียนจิง และด้วยเหตุที่เป็นหัวหน้าเทพเซียนองครักษ์ 36 องค์ ระดับนายพลแห่งสวงสวรรค์ของลัทธิเต๋า ท่านจึงมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อ เช่น หวางเหลยกวน หวางหลินกวน หวางเอิ้นจู เหล่งกวนไต่เต ซื่อต้าเทียนซื่อ เป็นต้น บุคลิกของท่าน คือดวงตากลมโต ใบหน้าแดง และมีดวงตาอีกหนึ่งดวงอยู่บนกลางหน้าผาก เป็นดวงตาไฟ เมื่อลืมตาขึ้นเมื่อไหร่ ไฟก็จะเผาผลาญสิ่งที่เห็นข้างหน้าให้วายวอดไปได้ ปากมีเขี้ยว สวมเสื้อคลุมสีแดง รองเท้าสีเขียว สายรัดเข็มขัดเป็นรูปมังกรไฟ มือขวาถือแส้ทองคำวิเศษ เป็นอาวุธ ส่วนมือซ้าย นิ้วกลางชี้ขึ้นบน หมายถึงดอกไม้ไฟ เป็นสัญลักษณ์ให้สวรรค์เป็นพยาน แต่บางภาพท่านก็ใช้นิ้วชี้ชี้ขึ้นฟ้า ของคู่กายอีกอย่างหนึ่งคือ ล้อไฟคู่หนึ่งที่เป็นอาวุธวิเศษ และสิ่งสำคัญคือ ตาประทับประจำตำแหน่งของเขา ที่องค์หยกอ๋องทรงเตพระราชทาน ท่านมีอาวุธวิเศษมาก เพราะต้องทำหน้าที่หลายอย่าง และมิให้ศัตรูลุกล้ำขึ้นไปบนสวงสวรรค์ได้ ในฐานะที่เป็นนายพลองครักษ์ฮ่องเต้แห่งสวงสวรรค์ นอกจากนี้แล้วท่านยังสามารถในการพกพาเมฆฝนให้ไปตกที่ที่ต้องการ หรือไม่ให้ฝนตกในที่ที่ท่านต้องการได้ จึงสามารถดับไฟป่า และนอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลปราบปราม พวกเซียนปีศาจชั้นต่ำที่มีอาณาจักรเป็นของตนเอง ตั้งตนเป็นอ๋องหลากหลายอาณาจักร ซึ่งบางครั้งยกพวกแข่งแย่งตำแหน่งกัน หรือลุกรานอาณาจักรอื่น ท่านมีหน้าที่ในการปราบปรามเทพเซียนปีศาจเหล่านั้น นอกจากนี้พวกภูตผีปีศาจทั้งหลายที่เพิ่งล่วงลับหรือสิงสู่อยู่ตามป่าเขาต้นไม้ แต่อายุยังไม่ถึงที่จะเป็นเซียนปีศาจได้ ไม่ให้ไปทำร้ายรบกวนสร้างปัญหาความหวาดกลัวให้มนุษย์ โดยการใช้แส้วิเศษนี้ชี้ไปที่ตัวปีศาจ ปีศาจนั้นก็จะสลายหายไปในพริบตา และจากตำนานได้กล่าวถึงการสู้รบระหว่างเขากับซุนอู่กงที่ลักลอบขึ้นไปบนสวงสวรรค์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากองค์หยกอ๋องทรงเต ในสมัยราชวงศ์อ๋องเต้หมิงเฉินจูหรือฮ่องเต้จู้ตี้หรือหยงเล่อซึ่งครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช 1945 ถึง 1967 ทรงให้ความเคารพนับถือเทพเซียนเหลงกวนไตเตอย่างมาก ถึงขนาดจะเสด็จออกไปนอกวังที่ใดก็ตามจะนำเทวรูปองค์นี้ไปด้วยทุกครั้ง โดยเฉพาะการยาตราทัพ และยังได้พระราชทานนามให้เป็นเหลงกวนไตเต นอกจากนี้ยังโปรดให้สร้างวัดเทียนเจิง เพื่อประดิษฐานเทพเซียนเหลงกวนไตเตทั่วประเทศอีกด้วย ดังนั้นรูปปั้นของท่านจึงปรากฏให้เห็นตามวัดดังกล่าวมาจนถึงปัจจุบัน และถือเป็นต้นแบบของการสร้างเทวรูปเหลงกวนไตเตอีกด้วย สำหรับความเชื่อในแถบจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงเอง ถือท่านว่าท่านเหลงกวนไตเตเป็นราชเลขาที่พระยกอ๋องทรงเตได้มีพระราชบัญชาให้ท่านมาเพื่อช่วยเหลือพระกิวอ๋องไตเตในงานถือศีลกินผักอีกด้วย สำหรับวันแซยิดหรือวันรำลึกของท่าน ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนั่นเองครับ ประวัติเทพเจ้าองค์หน้าจะเป็นองค์ไหนต้องรอติดตามชมกัน วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ